จะบ่งบอกถึง เนื้อคู่ได้อาจจะพบเจอเนื้อคู่นะคะ ที่มีความร่ำรวยแล้วมา support เรื่องเงินกับคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภที่เข้ามาถ้าเป็นคนโสดนะ ก็ดีใจด้วย เขาจะมาช่วยเหลือคุณด้านการเงินนะคะหกเหรียญแปด นะหกเหรียญแล้วก็ Hierophant นะ The Sun คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นความสดใสร่าเริงนะ คุณอาจจะเป็นระดับ Queen แล้ว Queen of Swords นะเท้าธาตุลมเป็นผลเป็นกลม อ่ะโอเคสรุปแล้วเนี่ย คนที่เลือกกองที่สามนี้ร่ำรวยที่สุดเลย นะคะ จะมีคนนำโชคนำลาภมาให้แน่นอนนะคะ ซื้อหวยซื้อเลขไว้ก็อาจจะถูกนะคะเอ่อกองที่หนึ่ง คิดว่าจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ส่วนกองที่สองน่าจะ กังวลแค่เรื่องความรักเท่านั้นจะตัดสินใจได้ในอีกสามเดือนข้างหน้านะคะ ตรงไม่ตรงยังไงนะคะ คอมเมนต์ได้นะ ที่ AP Tarot by MukMuay on YouTube Channel ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า